กลับมาอีกครั้งกับการประลองของอสูรและก็เสาหลักครับท่านผู้ชมโอเค โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเอาอสูร Vs กับเสาหลักเหมือนเดิมนะผมเป็นคอนเทนต์เดิมที่เราจะเอามารีมิกใหม่นะครับท่านผู้ชมนะโอเคถ้าใครอยากได้ตัวอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนะครับผมโอเคก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมก่อนโอเคผมมาเรามาเริ่มอ่าเรามาเริ่มตัวแรกเลยดีกว่ามาตัวแรกมีอ่าไซนามิแล้วก็เกียวเมแล้วก็มูจิโร่แล้วก็โคคุชิโบนะครับผมก็ตามนี้นะผมซึ่ง การประลองนี้นะผมก็ผมบอกนะเป็นการ spoil นะซึ่งถ้าใครดูแต่อนิเมะเนี่ยก็จะไม่รู้ว่ามังงะ ตอนจบเนี่ยอ่าสามตัวนี้เนี่ยจะมาสู้กับโคคุชิโบนะผมบอกก่อนนะท่านผู้ชมนะซึ่งก็ spoil ไปแล้วนะโอเคไม่เป็นไรโอเคนะครับผมโอเคมาเราเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าเนาะเป็นคลิปสั้นๆแล้วอ๋อเดี๋ยวนะ โอเค นี่ผมเกียวเมอัปเดตมาใหม่นะครับผมเป็นไงอะเท่จัดใช่ไหมล่ะโอเคแล้วก็ซานิมิผมเราจะเปิดโคคุชิโบนะครับผมหนึ่งสองปล่อยนะครับผมโอเคแล้วก็วิ่งออกมานะครับผมเราจะดูว่าสามคนนี้เนี่ยจะชนะหรือเปล่าใจเย็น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 ไปมันดังเกินไปโอเคป่ะ เริ่มการต่อสู้ได้นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยสามรุมหนึ่งครับผมไม่รู้ว่าจะเอาชนะโคคุชิโบของเราได้หรือเปล่านะครับผม โอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โหได้อยู่นะเคียวเมียเนี่ยก็น่าจะโหดอยู่นะครับผม เพราะว่านี้มันมันเป็นอ่ารูปแบบใหม่นะครับผม มาเด เฮ้ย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 ได้อยู่นะได้อยู่นะไหนดูเลือกก่อนนะ ซานิมิโอ้ลดไปครึ่งหนึ่งแล้วไหนโคคุชิโบโอ้โหยังเหมือนเดิมเลยโคคุชิโบสามร้อยห้าสิบ โอเคเดี๋ยวเราดูเลือดไปก่อนก็ได้ท่านผู้ชม อย่างตึงครับผมอย่างตึงนะอย่างตึงนะโอ้โหเกียวเมน่าจะเปิดปลาแล้วครับท่านผู้ชมเอาไงดีเอาไงดีตอนนี้ใครเปิดปลาอะไรบ้างไม่รู้เหมือนกันโอ้โหโอ้โหเกียวเมเอาจริงนะครับท่านผู้ชม ว่าไงต่อว่าไงต่อว่าไงต่อ โอ้โหเกียวเมตายผมซานิมิตายผมเหลือเหลือมูจิโร่นะครับผมไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า เรียบร้อยนะครับผมเอา น้ำยาหมดครับผม <laughs> น้ำยาน้ำยามองเห็นหมดนะครับผมจีนจีนจีนขอกินก่อนแล้วมึงนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าไฟนี้เนี่ยเป็นทางด้านของโคคุชิโบที่เอาชนะไปได้นะครับผมซึ่งสามรุมหนึ่งก็น่าจะเอาไม่อยู่นะครับผมโอเค ไหนไหนไหนมาดูหน่อยซิเราจะมาทำการสังหารโคคุชิโบนะครับผมด้วยการเราจะไม่ฆ่าผมเพราะว่าฆ่ามันฆ่ายากนะดูนะดูนะอึบอึบอึบฆ่ายากนะครับผมซึ่งผมจะปล่อยตัวบั๊กนะครับผมหนึ่งสอง หนึ่งสองสามตายไปซะ เฮ้ยไม่ตายอีกว่ะแข็งแกร่งนั่นน่ะเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยนะผมซึ่งต่อให้โคคุชิโบกี่ตัวก็น่าจะเอาอากาสะไม่ใช่อากาสะโยริจิไม่อยู่นะครับผมโอเคเอาออกก่อนละกันโอเค โอเคมาเดี๋ยวผมไปเอาอีกตัวหนึ่งมาเลยแล้วกัน โอเคผมมาถึงคู่ที่สองนะครับผมนั่นก็คือทันจิโร่นะครับผมแล้วก็โทมิโอกะกิยูของเรานะครับผมเราจะมาสู้กับอากาสะนะครับผมพร้อมยังหนึ่งสองสามเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมก่อนไปดูนะผมโอเคหนึ่งสอง ปลดปล่อยอสูรข้างแรมอันดับที่สามเอ้ยข้างขึ้นอันดับที่สามโอเคมาเริ่มกันเลยเป็นไงอะไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า โอ้โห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  ไหวนะไหวนะไหวชิวไหวชิวไหวชิว ทันจิโร่มาแล้วทันจิโร่มาแล้วเอ้ยจ๋อ โอเคผมไม่ค่อยพูดนะผม เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โห เอาหน่อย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  เรียบร้อยนะผมทันจิโร่ของเราตายนะครับท่านผม มา ทันจิโร่ของเราตายแล้วนะครับ โทมิโอกะไหวหรือเปล่า โทมิโอกะกิยู เฮ้ยเลือดเลือดเลือดโทมิโอกะยังเยอะอยู่นะครับท่านผู้ชม ตุ้ม โอเคต่อให้อีกครั้งหนึ่งทันจิโร่เราใช้โอกาสใดจัดการเลยพวก นั่นแหละเอาเลยเอาเลยเอาเลย สวยจัดการเลยจัดการเลย อสูรข้างแรมเอ้ยไม่ใช่อสูรข้างขึ้น ไม่ได้เก่งนะผมไม่ได้เก่งนะ โหดูเลือดอากาศสิครับท่านผู้ชม ไหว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  ทันจิโร่เอาเลยพวกเอาเลย ไหวชิวสวย ต่อต่อเลย สวย โอ้โหโอกาสครั้งที่สองของนายหลุดพ้นไปแล้วเพื่อนโอเคเราให้โอกาสแค่สองครั้งพอ เอาไงดีครับเอาไงดีโทมิโอกะเหลือสามสิบเก้าแล้วครับ แล้วก็อากาศะเหลือร้อยเก้าสิบสี่ครับผมไหวหรือเปล่าจังหวะนี้โทมิโอกะโทมิโอกะ ว่าไงว่าไงจังหวะนี้ว่าไงเรียบร้อยเปล่าอย่างนะผม ไปเพื่อนตามขึ้นไปตามขึ้นไปเร็วตามขึ้นไป อากาศะนี่มาดิมาดิ ไหวหรือเปล่าโอ้โห ไหวหรือเปล่าดูจากทรงแล้วไม่น่าจะไหวนะผมหนึ่งสองสามตายเรียบร้อยเป็นไงอ่ะนี่ผมนับถูกด้วยเนี่ยโอ้โหเอ้ยเอาเอา เพื่อนลงมาทำไมล่ะโอ้โหคนอื่นเห็นหมดเลยเนี่ยว่าผมจะจากไม่ใช่จะจากนะคือสร้างสนามประลองโอเคมาเดี๋ยว นายอยากตายเร็วใช่ไหมพวกได้เลยมาดิดิ อ่าเราจะปล่อยตัวบั๊กแห่งยุคนะครับผม one two three four five six seven eight nine ten หนึ่งสองเอ้ายังไม่ได้นับนับหนึ่งเลยนารีบอพวกนารีบอ ชุดอากาศะ ชุดอากาศะ ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่านะทำไมเหมือนตุ๊ดเลยวะท่านผู้ชมโอเคเอาแค่นี้ละ โอเค โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมซึ่งถ้าใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมก็รบกวนช่วยไปกดให้ผมหน่อยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ถ้าใครอยากได้ตัวอะไรมาประลองกันเด็กก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปเดี๋ยวผมจะจัดให้เลยนะครับผมโอเค ไปแล้ว